สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่ก็คือ เมือง ยาตรังนะครับ ที่ อยู่ทางค่อนข้างมาทางตอนใต้ของ ประเทศเวียดนามครับ อยู่ ใกล้ๆกับแถวๆละแวกของ ดาลัดนะครับ ส่วนที่ผมจะไปนี่คือ วิน วินเพลนะครับ วินเพลคือ อยู่บนเกาะ เกาะหนึ่งที่ อยู่ ใกล้ๆฝั่งของ เมืองนาตรังนะครับ ตรงนี้ก็ รู้สึกว่า จะเป็นกระเช้านะครับ ที่ข้ามทะเลของเวียดนามนะครับ อาจจะมีแห่งเดียวที่นี่ครับ ที่ข้ามทะเลนะครับ ซึ่ง ก็ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ ว่าจะสวยงามสักแค่ไหนครับพอดีวันนี้อากาศเปิดนะครับ